ซูอี้ โจเหยียนเปลี่ยนคู่กันเถอะ ขออยู่กลุ่มเดียวกับซูอี้
ทำไมจะต้องเปลี่ยนด้วย
เจียงซูอี้รู้ข้อมูลเยอะ แถมเก่งที่สุดในกลุ่มของเรา ฉันมีเรื่องอยากถามเขาน่ะ
เธอ
เจ้าเหยียน รายงานจะเป็นชื่อเราสองคน มีอะไรก็พูดมา ฉันไม่เชื่อว่าจะมาถามเรื่องเรียน
ทำไมต้องตั้งป้อมใส่ฉันด้วย ฉันก็แค่อยากเรียนรู้จากเธอ
นั่นมันชางจู้นี่
ฉันช่วยดีกว่า เจียงซูอี้ เธอบังคับฉันเองนะ ใครใช้ให้เธอชอบทางเอาหน้ากับพี่เซินช่วยล่ะ เจียงซูอี้ เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องกลัว ฉันจะไปเรียกคนมาช่วย อยู่ที่นี่ไปเถอะ ลำบากหน่อยก็แล้วกัน
เซินเช่
เจียงซูอี้ล่ะ
เธอบอกว่าปวดท้องก็เลยขอกลับมาก่อนค่ะ
เมื่อกี้ตอนอยู่กับฉันยังดีอยู่เลย ทำไมอยู่ๆปวดท้องได้
ไปกินของผิดสำแดงมั้ง
ขอโทษค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
ฉันว่าเรากลับหมู่บ้านก่อนดีกว่า ซูอี้อยู่คนเดียวที่หมู่บ้านไม่รู้จักใครเลย ถ้าอาการหนักจะลำบาก รีบไปเถอะค่ะ